นี่นะครับ อุปกรณ์ในการทำกระแทกนะครับ มีหิน หินต้องใช้เป็นหินตัวนี้นะครับ แล้วก็ไส้ฟุตบอล อันนี้ผมหลงเทไปก่อนแล้วลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ถุงไว้รองนะครับ นี่นะครับ แกะแล้วก็แกะแกะใส่เลยนะครับ ถ้าเราอยากให้มันดังมากๆ เราก็ใส่เยอะๆเลยนะครับ ไส้ฟุตบอล นี่นะครับ ก็ใส่ครบแล้วนะครับ ตามจำนวน ถ้าเราอยากให้มันดังมากเราก็ใส่เยอะๆเลยนะครับ แต่ต้องต้องลูกใหญ่นะครับ เขย่าเขย่าเล็กน้อย ให้ไส้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็หามุมกำอย่างนี้เลยครับ อย่าให้มันมีอากาศภายในถุงนะครับ แล้วก็หมุนหมุน แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ซ้อนกันมา แล้วก็หมุนอย่างนี้ หมุนแน่นๆเลยนะครับ ต้องหมุนแน่นๆด้วย โอเค เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เทปเก่านะครับ ล็อกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปตัดออก
Never tryna deal with that. That's bliss up in my ignorance. Ten dope dealers. Ex want me to see it. Can't trust her, don't believe her. Reply, turn it to a needle. Yeah, don't wanna do it again. Got shit I'm not tryna relive. It fucked up and I'm sick. These old habits will kill me quick. Quicker than I can blink. Quicker than I could think. Lift me up, don't go sink. Hold me up, I need a drink.
นี่นะครับ เราได้อย่างที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็ตัด ตัดตัวนี้ออก ไอ้จับจับตัวนี้ไว้ดิ โอเค โอเคนะครับ ได้ได้รูปแบบนี้แล้วนะครับ เทปที่เราเตรียมไว้ จะใช้เป็นเทปกาวก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัด ดึงให้แน่นๆก่อนนะครับ หามุมย้ำนะครับว่าให้จับแน่นๆ อย่าทำหลุดมือเป็นอันขาด โอเคนะครับ เดี๋ยวตัดไปช่วงที่ทำเสร็จกันเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาพันแล้วต้องแน่นนะครับกำอย่าให้หินเคลื่อนนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนโยนให้ดูนะครับ ไว้คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ